พระติสสะ พระติสสะเกี่ยวข้องเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าคือเป็นพระโอรสแห่งพระปิตุจฉาของพระศาสดาจึงนับเนื่องเป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่งแห่งศากยวงศ์ พระติสสะบวชเมื่อแก่แล้วปรากฏว่าเป็นคนมีลาภสักการะมากผู้หนึ่งชอบห่มจีวรสีสวยรีดเรียบและนั่งวางภูมิอยู่ที่โรงฉันซึ่งมีเสนาสนะสงฆ์ล้อมรอบ หมายความว่าโรงฉันนั้นอยู่กลาง วันหนึ่งภิกษุอาคันตุกะหลายรูปมาเฝ้าพระศาสดา ผ่านมาเห็นพระติสสะ นั่งภูมิฐานอยู่เข้าใจว่าเป็นพระเถระจึงเข้าไปทำความเคารพ ถามโดยเอื้อเฟื้อในเรื่องการปรนนิบัติเช่นท่านจะให้นวดเท้าไหมเป็นต้น พระติสสะนั่งเฉยภิกษุรูปหนึ่งในจำนวนนั้นถามขึ้นว่า ท่านบวชได้กี่พรรษาแล้ว ยังไม่ได้พรรษาเลยท่านพระติสสะตอบ ข้าพเจ้าบวชเมื่อแก่แล้ว พระรูปนั้นกล่าวว่า ขรัวตานี้ฝึกได้ยากไม่รู้จักประมาณตนเห็นพระเถระผู้ใหญ่มาทำนั่งเฉยไม่ได้กระทำสิ่งที่ควร เช่นสามีจิกรรมมีคือการแสดงความเคารพอันควรแก่ฐานะเป็นต้น เป็นผู้ไม่มีความละอายเลย พระติสสะโดนเข้าแบบนี้ก็เกิดขัตติยมานะขึ้น อันหนึ่งยังถือตนด้วยว่าเป็นพระญาติของพระศาสดาจึงถามภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายมาหาใคร พวกข้าพเจ้ามาเฝ้าพระศาสดาพระทั้งหลายตอบ ท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าคือใคร พระติสสะถามอย่างไว้อำนาจ ข้าพเจ้าไม่ทราบพระทั้งหลายตอบเดี๋ยวท่านก็รู้ พระติสสะว่า มาเถิดไปเฝ้าพระศาสดากันท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าข้าพเจ้าคือใคร ว่าแล้วพระติสสะก็ลงจากศาลาไปเฝ้าพระศาสดา ความน้อยใจเสียใจที่ถูกพระผู้นั้นตอกหน้าเอาทำให้พระติสสะร้องไห้ เมื่อพระศาสดาตรัสถามจึงทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสตำหนิพระติสสะนานาประการที่ไม่ได้กระทำกิจอันควรแก่อาคันตุกะ เช่นไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับไม่ได้ถามถึงการรับบริขาร มิได้ถามถึงธรรมเนียมความต้องการน้ำดื่มไม่นำอาสนะมาให้ ไม่ได้ถามโดยเอื้อถึงการนวดมือนวดเท้าเป็นต้น และแล้วพระพุทธองค์รับสั่งให้พระติสสะขอโทษพระอาคันตุกะเหล่านั้นเสีย แต่พระติสสะไม่ยอมทำ อ้างว่าพระเหล่านั้นด่าท่านก่อน พระพุทธองค์ตรัสว่า ติสสะโทษของเธอมีอยู่จงขอโทษพระเหล่านี้เสีย ถึงกระนั้นพระติสสะก็หายอมไม่ พระทั้งหลายจึงทูลว่า พระติสสะหัวดื้อว่ายากสอนยาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระติสสะจะเป็นผู้ว่ายากสอนยากแต่ในบัดนี้ก็หาไม่ แม้ในชาติก่อนก็เคยเป็นผู้ว่ายากสอนยากมาแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลขอร้องให้เล่าเรื่องในอดีตพระศาสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลมีดาบสรูปหนึ่งชื่อเทวละอยู่ในเขตหิมวันตับประเทศ8 เดือนแล้ว เข้ามาสู่เมืองพาราณสี ต้องการพักอยู่สัก4 เดือนเพื่อได้ลิ้มรสเปรี้ยวและเค็มบ้างมาขอพักอาศัยอยู่ณ โรงทำหม้อของช่างหม้อคนหนึ่ง ในเย็นวันเดียวกันนั้น มีดาบสอีกรูปหนึ่งชื่อนารทะ มาจาก หิมวันตประเทศเหมือนกันและมาขอพักที่โรงทำหม้อของช่างหม้อคนเดียวกัน ท่านผู้มีอายุนารทะกล่าวทำไมเป็นการหนักใจข้าพเจ้าขอพักในโรงทำหม้อของท่านสักคืนหนึ่งเถิด ช่างหม้อต้องการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญในโรงทำหม้อของข้าพเจ้ามีดาบสท่านหนึ่งมาพักอยู่แล้ว ก่อนหน้าท่านเพียงเล็กน้อย หากท่านตกลงกับดาบสนั้นได้ก็เชิญท่านตามสบายเถิด นารทะจึงทำความตกลงกับเทวละ เทวละยินยอมบอกว่าท่านเลือกนอนเอาได้ตามปรารถนา เมื่อถึงเวลานอนนารทะได้กำหนดไว้แล้วว่าเทวละนอนตรงนั้นตรงนั้น เพื่อตนออกไปธุระเวลากลางคืนจะได้ไม่กระทบกระทั่งกัน แต่พอเวลานอนจริงเทวละกลับไปนอนขวางประตูเสีย ตอนดึกนารทะออกไปจึงเหยียบเอาชฎาเข้า ใครเทวละถาม ผมเองนารทะ ทำไมเหยียบชฎาเรา ผมไม่ได้แกล้งครับท่านอาจารย์เมื่อตอนหัวค่ำท่านนอนตรงโน้นท่านมานอนขวางประตูเมื่อไหร่ผมไม่เห็นขอโทษด้วย ว่าแล้วนารทะก็ออกไป ส่วนเทวละคิดว่า ขากลับเข้ามา นารทะอาจเหยียบชฎาเอาอีกจึงนอนกลับศีรษะไปอีกทางหนึ่ง พอนารทะกลับเข้ามาคราวนี้เหยียบเอาก้านคอ เทวละโกรธมากแม้นารทะพยายามขอโทษเท่าไรก็ไม่ยอมกล่าวคำสัตย์ว่า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ศีรษะของนารทะแตกเป็น7 เสียง ฝ่ายนารทะก็กล่าวบ้างว่า ใครมีความผิดขอให้ศีรษะของผู้นั้นแตกเป็น7 เสียง ก็นารทะนั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากระลึกชาติและเหตุการณ์ได้ถึง80 กัปคือในอดีต40 กัป ในอนาคต40 กัป จึงลองใคร่ครวญดูว่า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะของใครจักแตก ได้รู้ว่าศีรษะของเทวละจักแตกเกิดจิตเมตตาจึงใช้อานุภาพของตนห้ามพระอาทิตย์ไม่ให้ขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้นกลางคืนนานเกินไปประชาชนก็เดือดร้อนจึงพากันไปเฝ้า พระราชาขอให้ทำให้พระอาทิตย์ขึ้น พระราชาทรงสำรวจพระจริยานุวัตรทั้งปวงของพระองค์ก็ไม่ทรงเห็นข้อบกพร่อง อันใดอันใด ทรงเฉลียวพระทัยถึงการวิวาทของพวกนักพรตว่า อาจมีในนครของพระองค์จึงตรัสถามประชาชน ทรงทราบว่าเมื่อวานนี้มีนักพรตประเภทดาบสสองท่านมาพักที่บ้านช่างหม้อใกล้เมือง พระราชาทรงแน่พระทัยว่าการที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นครั้งนี้คงเนื่องมาจากการทะเลาะของดาบสทั้งสองเป็นแน่นอน จึงเสด็จไปพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชนเป็นอันมาก ได้ทรงทราบเรื่องทั้งปวงจากเทวราดาบส ตรัสถามว่า ทำอย่างไรเทวราจึงจะพ้นอันตราย นารทดาบสถวายพระพรว่า ต้องให้เทวราขอโทษท่าน เมื่อท่านคลายฤทธิ์พระอาทิตย์ขึ้นมาเทวราก็จะปลอดภัย พระราชาทรงขอร้องให้เทวราดาบสขอโทษ แต่เทวราไม่ยอม พระราชาจึงรับสั่งให้จับเทวราดาบสแล้วให้หมอบลงแทบเท้าของนารทะ นารทะทูลว่าการขอโทษดังนี้เทวราไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจหาพ้นโทษไม่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง นารทะจึงออกอุบายให้นำเทวละลงไปแช่ในสระน้ำให้เอาดินเหนียวพอกศีรษะไว้พอท่านคลายฤทธิ์ให้เทวละดำไปผุดที่อื่นเสีย เทวละดาบสได้ทำดังนั้น นารทะคลายฤทธิ์ พระอาทิตย์ขึ้นมาเทวละดำน้ำลงไปผุดในที่อีกแห่งหนึ่ง ส่วนดินเหนียวได้แตกเป็นเจ็ดเสี่ยง พระศาสดาตรัสประชุมชาดกว่า พระราชาในกาลนั้นคือพระอานนท์ เทวราดาบสเป็นพระติสสะหัวดื้อ <coughs> ส่วนนารทดาบสคือพระองค์เอง และแล้วได้ตรัสกับพระติสสะว่า ดูก่อนติสสะ เมื่อภิกษุคิดอยู่ว่าผู้โน้นฆ่าเราประหารเราชนะเรา ลักสิ่งของของเราเวรของผู้นั้นย่อมไม่ระงับลงได้ส่วนผู้ใดไม่คิดดังนั้นเวรของเขาย่อมระงับลง